รางวัลใหญ่นะครับ ไปแบ่งกันนะครับ ต่อไปขอตัวแทน 10 คน 10 คน ใครจะมา ตัวใหญ่สั้นกว่า 10 คน เร็วๆ ใครมาก่อน เร็วๆ เร็ว 10 คน เข้าแถวเลยหน้ากระดาน เข้าแถวเลยลูก เข้าแถว เข้าแถวไปเลย โอเค มา ใครจะเริ่มก่อน ใครจะเริ่มก่อน ตามลำดับ อำเภอในจังหวัดเชียงรายมีอะไรบ้างลูก อำเภออะไรบ้าง
เชียงของ
ถูกครับ ถูก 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 รับรางวัลเลย ฮะ คนต่อไปเลย เดี๋ยวรับรางวัลพร้อมกัน
ขุนตาล
ขุนตาลมีไหม มีก็มี มีก็มี อำเภออะไร อำเภออะไรลูก อำเภอเวียงมีไหม เอา โห การแข่งขันมันบอกว่าอำเภออะไร เวียงมีไหม ไม่มี ไปพักก่อน ไม่มี ไปพักก่อน ฝั่งนู้นไปรับรางวัลก่อน ไปรับรางวัลก่อน ไปหาคุณครูเลย อ้าว ลูก อำเภอเทิง ไปทางนี้เลย อำเภออะไรอีก เอาละ อยู่ละ เข้าใจ เข้าใจ อำเภอหยังเนี่ย โอ้ย โอ้ย เชียงใหม่น่ะ ไปสูงก็ไป เอาหนู อยู่เร็ว ห้า สี่ อำเภอลำปาง ไปเอาขนมเลย เร็วเร็วเร็ว ไปเอาขนมเร็ว อำเภออะไรคะ อำเภอเชียงใหม่ ไปเอาขนมค่ะ เพื่อน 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 อำเภออะไรคะ อำเภออะไรดีลูก เคยไปเที่ยวเชียงรายไหม มีอำเภออะไรบ้าง หนูขี่รถผ่านอำเภออะไรบ้าง อำเภอ พูดดัง เชียงใหม่ก็ไปนู่นลูก เอา นี่สุภาพบุรุษ เอาบอก
อำเภอเมืองเชียงราย
ไปเลย ไปเลย ไปทางนู้นเลย
อำเภอเวียงแก่น
เวียงแก่น เดี๋ยวก่อน กำเมืองก็เวียงแก่น เพราะว่าอำเภอไหนวะ ถูกอะไรไหน โอเค ผ่าน อ้าว คนสุดท้าย เอาละ ยุ่งละ ตามว่าอำเภอกรุงเทพฯ นะ
เวียงชัย
ฮะ
เวียงชัย
เอาฟังเลย พูดกับคุณพ่ออยู่กับคุณ
เวียงชัย
อำเภอเวียงชัย โอเค รับรางวัล รบกวนทันทีทุกสามรอบนะครับ แจกรางวัลเลยนะครับ แจกรางวัล 2 5 5 6 7 อำเภอเจียงใหม่นะ คิดว่าจัดในอำเภอเจียงใหม่เนี่ย ยิงเนี่ย ครับ รับรางวัลนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้มอบซองมอบปัจจัยนะครับ ก็ได้มาเฉลี่ยแจกให้เด็กกัน การแสดงบนเวทีชุดถัดไปนะครับ ของ ป.4 หรือเปล่า เอาก่อเพลงประกอบ เอาหน่อยเนาะ เอาหน่อย เดี๋ยวให้ผู้อุ้ยก๋ายปะ เดี๋ยวนะครับ โชว์ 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 นี่นะครับ เอาสลับ สลับเลย สลับ เอามั่วๆ กัน เดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่ง พร้อมหรือยัง โชว์ขึ้นสูง ตอนนี้เราจะสังเกตว่ารูปแต่ละสีเนี่ยมันจะคละกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้องจะทำประมาณเอากี่รอบ คิดว่ากี่รอบจะทำเลย สามรอบ โอเค พร้อม เริ่ม ใกล้ละ ใกล้ละ
เอา ไปนี่กันนี่
ได้ไหมลูก โอ้โห เอาละครับ กำลังแล้วครับ อันนี้เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ใผตี้บ่เคยเห็นจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง จะมีการแข่งขันในทีวีด้วยนะครับ แต่ละด้านระดับเทพนี่เปิ้นจะทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาถึง 1 นาทีก็จะเสร็จนะครับ อันนี้เขาจะพูดแม่อุ้ยเนาะ แม่อุ้ยใผจะอันหน้าห้อง แม่อุ้ยใผจะร้องห้อง ยากได้ละเท่านี้เนาะ ผู้ความดันขึ้นบ่ได้อะ โอเค เอาตบมือหน่อย รับรางวัลเลยครับ รับรางวัลเลย ใบประกาศด้วยใช่ไหมครับ วันนี้มาแล้ว ขึ้นมาด้วยกัน น้อง ขึ้นเวทีเลย วันนี้น้องแก้มบุ๋มจะมาร้องเพลง เพลงว้าว ว้าว ว้าว นะครับ มาให้ทุกคนรับฟังนะ นี่จะโชว์ความสามารถนะครับ
ครับ ถ้าโดนไปก็นอน
ใครจะเป็นแดนเซอร์ก็ได้นะ ถ้าเป็นแดนเซอร์นี่ก็จะมีรางวัล เต้นไหมลูก เต้นได้ เต้นเดี๋ยวให้รางวัล พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเนาะ เต้นเลยนะ เฮ้ย ก็เต้นได้จ้า ก็เต้นได้นะ ขึ้นเวทีละ เอาผู้ชายมีไหมแดนเซอร์ ขึ้นเลย เข้าแถว เข้าแถว เข้าแถวนะครับ คนแรก คนแรก เอาคนแรก คนแรก นับ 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 เหมือนเดิม แต่ขอเป็นนับเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหม โอเคไหม เข้าแถวให้ตรงๆ เลย เข้าแถวให้ตรงๆ นับ นับเป็นภาษาอังกฤษ นับดังๆ
One, two, three.
ดังๆ ดังๆ เลยลูก
Seven, eight.
เฮ้ย เอา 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 นับใหม่ นับใหม่ เรียงเลย นับ นับ นับภาษาอังกฤษมาใหม่ลูก
One, two, 4 5 6 7 8 9 10 11
เออ นึกว่าอันวันๆ อยู่ <laughs> เอ้า ทั้งหมดนี่มีกี่คนนะ 11 ใช่ไหมครับ 11 คนนะ แต่ว่าต้องขึ้นด้วยตัวนอหนู ได้ไหม เอาละ งงเลย เอาละ จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยนอหนู เชียงราย ไม่ใช่นะ เชียงรายไม่ใช่นะ อ้าว พร้อมหรือยัง อ้าว พร้อม เริ่ม
นนทบุรี
นนทบุรี เออ ไป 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 นนทบุรี อ้าว เลือก เออ จังหวัดนอหนูนะ หนู เอาให้รอบหนึ่ง จังหวัดอะไรลูก อะไรนะ
จังหวัดน่าน
เออ ไป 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 คนเด็กเลย คนเด็กเลย ไป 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 อ่ะ
นครสวรรค์
เออ นครสวรรค์ไป เอาละ ลำบากมันนี่เห็นไหม เข้าแถว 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 ไป เร็วๆ นครพนม โอเค ได้ เอาเลย นครนายก อ่ะ ไป นายก นายก หนองคาย ก็หนองคายก็ถูกนะลูก นนทบุรีได้ไหม ก็นอหนู เอา ให้ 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 เอา ฮะ มหานคร มหานี่มันมอม้านะลูก พอนอหนู อะไร อันนี้เป็นมาใกล้กัน แต่กัน ดังๆ
นครศรีธรรมราช
เออ อ่ะ ดังๆ เฮ้ย ถ้างั้นไม่ได้ แต่มันถูกแล้ว แต่พูดดังๆ เลย อ่ะ อะไร ไม่ต้องอาย เดี๋ยวได้รางวัล เอา หนึ่ง สอง สาม นราธิวาส อ่ะ เอาละ เริ่มเลย ได้ไหม เอาผ่านกันนะ ให้น้องก่อน นครราชสีมา นอหนู ไป ไป ได้ ได้ วันนี้วันเด็กแจกหมด นครนายก ยกไป ยกไปสองรอบ แจกหมดนะ นะครับ อันนี้มันพิธีครับ พิธีมอบรางวัลนะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดของ รักศาสตร์นะครับ ชุดของรักศาสตร์ ชุดไหนไม่ทราบ ชั้น ป.อะไรครับ ป.5 บนเวทีเลยลูก เชิญบนเวทีเลย อ๋อ ต้องเพลงร้อง
ครับ มุมนี้นี่มันสำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ มาช่วยสร้างโรงทานครับ ครับ นั่นก็คุณอำนวย ท้าวความ พร้อมญาติพี่น้องนะครับ อันนี้นี่ อันนี้คนงามอยู่นี่สามคนนะนี่ แหมคนเสื้อลายดำนั่น แหมจื้อคือเด็กเส้นนะครับ เด็กเส้น ป้อหลวงจิต แม่พร ทิสาร พร้อมบุตรลูกหลานทุกคนนะครับ นะครับ นี่ มุมนี่ครับ ครับ